สวัสดีครับทุกท่าน ผมชาญครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มานั่งคุยกันในค่ำคืนนี้ นับตั้งแต่วันนั้น ทาวินก็ใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง ในบ้านหลังใหญ่ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของน้ำฟ้า ทุกซอกทุกมุมของบ้าน เต็มไปด้วยความทรงจำที่ทั้งสวยงามและเจ็บปวด เขาทำงานไปวันๆเพียงเพื่อให้มีชีวิตรอด ตื่นเช้ามาก็ทำงาน กินข้าวเย็นก็ทำงาน ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีแรงบันดาลใจ เหมือนกับคนที่รอคอยความตายเท่านั้น ในคืนที่ฝนตกหนัก คืนหนึ่ง ทาวินนั่งอยู่ริมหน้าต่าง มองออกไปนอกความมืดมิดของยามค่ำคืน เสียงฝนที่กระหน่ำลงมา มันเหมือนกับเสียงร่ำไห้ของหัวใจเขาเอง เขารู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกิน โดดเดี่ยวจนแทบจะไม่มีแรงหายใจ เขานึกถึงน้ำฟ้า นึกถึงรอยยิ้มของเธอ เสียงหัวเราะสดใสของเธอ มันเหมือนมีดที่กรีดแทงลงไปในบาดแผลเก่าๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาหลับตาลง อยากให้ทุกอย่างมันหายไป อยากให้ตัวเองหลับไป และไม่ต้องตื่นขึ้นมาอีก
ทันใดนั้นเอง ในความเงียบสงัดที่ถูกแทนที่ด้วยเสียงฝน ก็มีเสียงแตรที่ดังแผ่วๆลอยมาตามลม มันเป็นเสียงแตรที่แปลกประหลาด ไม่เหมือนแตรของรถยนต์หรือรถไฟขบวนไหนที่เขาเคยได้ยิน มันแผ่วเบา แต่กลับก้องกังวานอยู่ในหัวใจ
ทาวินลืมตาขึ้นมา มองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง และสิ่งที่เขาเห็นมันทำให้หัวใจของเขาเต้นรัวอย่างประหลาด กลางสายฝนพร่างพราย ราวกับปรากฏขึ้นจากอากาศธาตุ มีรถไฟขบวนหนึ่ง จอดนิ่งอยู่ตรงหน้าบ้านของเขา
เป็นรถไฟหัวจักรไอน้ำสีดำสนิท มีไอสีขาวพวยพุ่งออกมาจากปล่อง มันจอดนิ่งอยู่บนรางที่ทาวินไม่เคยรู้เลยว่า มีอยู่ตรงนั้น รางรถไฟเหล่านั้นทอดยาวไปจนสุดสายตาในความมืดมิด ไม่มีจุดเริ่มต้นและมองไม่เห็นจุดสิ้นสุด
ทาวินมองมันด้วยความรู้สึกผสมปนเป ทั้งประหลาดใจ หวาดกลัว และในเวลาเดียวกันก็รู้สึกเหมือนถูกดึงดูดอย่างไม่อาจต้านทาน ตัวรถไฟดูเก่าแก่ แต่ก็โอ่อ่าหรูหรา หน้าต่างของขบวนรถสว่างเรืองรองด้วยแสงสีส้มนวล ชวนให้รู้สึกอบอุ่น และลึกลับในเวลาเดียวกัน
ประตูตู้โดยสารบานหนึ่งเปิดออกอย่างช้าๆ เผยให้เห็นร่างสูงโปร่งของชายคนหนึ่ง เขาสวมชุดพนักงานเดินรถสีดำสนิท ดูสง่างาม ใบหน้าของเขาดูมีอายุ แต่ดวงตาของเขากลับเปี่ยมไปด้วยประกายแห่งความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง
เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ราวกับรอคอยใครบางคน คาวินรีบลุกจากเก้าอี้ เขาไม่รู้ว่าทำไม แต่ขาของเขากลับก้าวเดินออกไปนอกบ้านอย่างอัตโนมัติ เขาไม่รู้สึกถึงความหนาวเย็นของสายฝนที่สาดซัก หรือเสียงฟ้าร้องที่กำรามอยู่บนท้องฟ้า เคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังหลงทาง ไม่ใช่หลงทางในป่า ในเขา หรือในซอกซอยที่ไม่คุ้นเคย แต่เป็นหลงทางในชีวิต หลงทางในความรู้สึก จนบางทีก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังวิ่งอยู่บนเส้นทางที่ไม่มีปลายทางเสียที เหมือนกับรถไฟเที่ยงคืนที่ไม่มีจุดหมาย
ชายในชุดพนักงานเดินรถกวักมือเรียกเขาเบาๆ ไม่พูดอะไรสักคำ แต่สายตาของเขามันเหมือนจะบอกว่าถึงเวลาแล้ว ทาวินก้าวเข้าไปใกล้รถไฟ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอก เมื่อเขาไปยืนอยู่ตรงหน้าชายคนนั้น ชายคนนั้นก็ยื่นมือออกมา ในมือของเขามีตั๋วรถไฟใบหนึ่ง เป็นตั๋วสีทองเก่าๆ ไม่มีตัวเลข ไม่มีชื่อสถานีปลายทาง มีเพียงตัวอักษรประหลาดๆ ที่ดูเหมือนจะเรืองแสงได้สลักอยู่บนนั้น ตั๋วของคุณครับ ชายคนนั้นกล่าว เสียงของเขาเรียบนิ่ง แต่กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นอย่างน่าประหลาด รถไฟเที่ยงคืน สู่จุดหมายที่คุณจะค้นพบเอง ทาวินรับตั๋วมาถือไว้ในมือ มันเย็นเฉียบ แต่กลับให้ความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ความรู้สึกของการเริ่มต้น การเดินทาง และความหวังอันริบหรี่ เขาก้าวขึ้นไปบนรถไฟ หัวรถจักรพ่นไอน้ำออกมาเสียงดังฟู่ฟ้า ประตูเลื่อนปิดลงอย่างช้าๆ ในปลายขบวนรถ ทาวินพบว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดไว้เลย มันไม่ใช่รถไฟเก่าๆทรุดโทรม แต่มันกลับหรูหราอย่างไม่น่าเชื่อ ผนังบุด้วยไม้เนื้อดี ขัดเงา เบาะที่นั่งเป็นกำมะหยี่สีแดงเข้ม โคมไฟทองเหลืองส่องแสงสว่างไสว สร้างบรรยากาศที่ทั้งคลาสสิกและอบอุ่น ผู้โดยสารคนอื่นๆ นั่งกระจัดกระจายอยู่ในตู้โดยสารนั้น บางคนกำลังอ่านหนังสือ บางคนกำลังมองออกไปนอกหน้าต่าง บางคนก็หลับตาพริ้ม ทาวินเดินหาที่นั่งว่างๆ จนพบที่นั่งริมหน้าต่าง เขาทิ้งตัวลงนั่ง พลางมองออกไปนอกกระจก ฝนยังคงตกหนัก แต่ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหลังสายฝน มันไม่ใช่ทิวทัศน์ของเมืองหรือชนบทที่คุ้นเคย มันเป็นภาพของป่าลึกที่ไม่เคยมีอยู่ในโลก ทะเลหมอกที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา
ดวงดาวที่ส่องประกายระยิบระยับ เต็มท้องฟ้าอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน รถไฟเริ่มเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ เสียงล้อบดกับรางเหล็ก ดังเป็นจังหวะเนิบนาบ ยิ่งรถไฟเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ภาพนอกหน้าต่างก็ยิ่งแปลกตามากขึ้นเรื่อยๆ บางทีก็เป็นทะเลทรายเวิ้งว้างกว้างใหญ่ บางทีก็เป็นเมืองโบราณที่ถูกทิ้งร้าง บางทีก็เป็นทุ่งหญ้าเขียวขจีที่มีสัตว์ประหลาดที่ไม่เคยพบเห็นเดินหากินอยู่ มันเหมือนกับว่ารถไฟกำลังเดินทางห้วงมิติหรือความฝัน ทาวินนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น ปล่อยให้ความคิดและภาพที่เห็นไหลผ่านไป เขาไม่รู้จะรู้สึกอย่างไรดี มันเหนือความคาดหมายทุกอย่างที่เขาเคยรู้จักมา แล้วชายในชุดพนักงานเดินรถคนเดิม ก็เดินเข้ามาหาเขา เขานั่งลงบนที่นั่งตรงข้ามกับทาวิน เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังในคืนนี้ ก็เป็นเรื่องของรถไฟขบวนหนึ่งครับ เป็นรถไฟที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องเล่าลือกันมาบ้าง แต่ไม่เคยมีใครยืนยันได้ว่ามันมีอยู่จริง หรือเป็นเพียงแค่เรื่องที่คนเขาปั้นแต่งขึ้นมา แต่สำหรับชายคนหนึ่งที่ผมรู้จักดี ชื่อว่าทาวิน รถไฟขบวนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า มันคือความจริงที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล คุณคงสงสัยใช่ไหมครับ ว่ารถไฟขบวนนี้คืออะไร ชายคนนั้นกล่าวด้วยรอยยิ้มบางๆ ผมชื่อมาสเตอร์ครับ เป็นผู้ควบคุมรถไฟขบวนนี้ ทาวินพยักหน้าเล็กน้อย มันจะไปไหนครับ เขาถามเสียงแผ่วเบา มาสเตอร์มองลึกเข้าไปในดวงตาของทาวิน มันจะพาคุณไปในที่ที่ควรจะไปครับ ไปในที่ที่คุณจะค้นพบความหมายของคำว่า ไม่มีจุดหมายที่แท้จริง ไม่มีจุดหมาย ทาวินทวนคำ ครับ มาสเตอร์ตอบ หลายคนเชื่อว่าการไม่มีจุดหมายคือการหลงทาง การไร้ซึ่งทิศทาง แต่สำหรับบางคน การไม่มีจุดหมายอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริงก็ได้ บางทีมันอาจจะหมายถึงการที่คุณต้องกลับไปหาจุดหมายที่อยู่ภายในตัวคุณเอง มาสเตอร์อธิบายต่อว่า รถไฟขบวนนี้ไม่ได้วิ่งอยู่บนรางปกติ มันวิ่งอยู่บนรางแห่งความรู้สึกและความทรงจำ ผู้โดยสารทุกคนที่อยู่บนรถไฟขบวนนี้ ล้วนเป็นคนที่กำลังหลงทางในชีวิต ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม
บางคนติดอยู่กับอดีต บางคนมองไม่เห็นอนาคต บางคนไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิต พวกเขาทุกคนกำลังมองหาอะไรบางอย่างครับ มาสเตอร์พูด และรถไฟขบวนนี้จะพาพวกเขาไปค้นหาสิ่งนั้น แต่จะหาเจอหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับตัวของพวกเขาเอง แล้วผมล่ะครับ ผมมาทำอะไรที่นี่ ถาวินถาม มาสเตอร์เงียบไปครู่หนึ่ง เขามองทาวินด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา คุณมาที่นี่ เพราะคุณกำลังแบกรับความเจ็บปวดที่หนักอึ้ง ความเสียใจที่กัดกินหัวใจ และความรู้สึกผิดที่ทำให้คุณไม่อาจก้าวเดินต่อไปได้ ทาวินสะท้อนใจกับคำพูดของมาสเตอร์ มันเหมือนกับว่ามาสเตอร์อ่านใจเขาได้ทะลุปลุกโปร่ง ทาวินเป็นคนเงียบๆครับ ดวงตาของเขามักจะสะท้อนความเหนื่อยล้าและความว่างเปล่าออกมาเสมอ เขามีอาชีพเป็นนักออกแบบกราฟิกอิสระ ทำงานอยู่กับบ้านคนเดียวมาหลายปีแล้ว ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ชีวิตของเขามันเหมือนกับภาพสีซีดๆที่รอวันจางหายไป รถไฟขบวนนี้จะไม่พาคุณหนีจากความเจ็บปวดเหล่านั้นครับ มาสเตอร์กล่าวต่อ แต่มันจะพาคุณไปเผชิญหน้ากับมัน ไปทำความเข้าใจมัน และสุดท้าย คุณอาจจะพบทางที่จะปล่อยวางมันลงได้ นับตั้งแต่วันนั้น ทาวินก็ใช้ชีวิตอยู่บนรถไฟขบวนนี้ เขาได้พบกับผู้โดยสารคนอื่น ๆ ที่มีเรื่องราวแตกต่างกันไป มีคุณป้าคนหนึ่ง ชื่อป้าจำเนียน เธอเป็นผู้หญิงสูงอายุที่ดูใจดีและสงบ เธอเล่าให้ฟังว่า เธอขึ้นรถไฟขบวนนี้ เพราะเธอไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ ที่ไม่ได้อยู่ดูแลลูกชายคนเดียวของเธอในวันสุดท้ายของชีวิต ป้าจำเนียนใช้ชีวิตอยู่กับความเสียใจมานานหลายสิบปี จนกระทั่งเธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอเหมือนถูกแช่แข็งเอาไว้ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อกาย เขาเป็นเด็กวัยรุ่นที่ดูหยาบกระด้างและเก็บกด เขามักจะเก็บตัวอยู่คนเดียว ไม่ค่อยพูดจากับใคร กายบอกว่าเขาไม่เคยรู้ว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไร พ่อแม่ของเขาทะเลาะกันตลอดเวลา จนเขาไม่รู้ว่าตัวเองควรจะยืนอยู่ตรงไหน
เขาขึ้นรถไฟขบวนนี้มา เพราะอยากจะหนีจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารู้สึกว่ามันไร้ความหมาย ทาวินใช้เวลาพูดคุยกับผู้โดยสารเหล่านั้น เขาฟังเรื่องราวของพวกเขา แบ่งปันความรู้สึก และค่อยๆเปิดใจมากขึ้น เขาเริ่มเห็นว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดนี้ วันเวลาบนรถไฟนั้นผ่านไปอย่างเชื่องช้า แต่ก็รวดเร็วในเวลาเดียวกัน มันไม่มีนาฬิกา ไม่มีปฏิทิน และไม่มีกลางวันกลางคืนที่ชัดเจน บางครั้งแสงสว่างภายนอกก็เป็นสีเหลืองทองราวกับยามเย็น บางครั้งก็มืดมิดสนิทราวกับเที่ยงคืน บางครั้งก็เป็นสีเทาหม่นราวกับเช้าวันฝนตก รถไฟจะจอดที่สถานีแปลกๆในบางครั้ง สถานีเหล่านี้ไม่ใช่สถานีจริงครับ แต่เป็นสถานที่ที่ปรากฏขึ้นจากความทรงจำหรือความรู้สึกของผู้โดยสาร ครั้งหนึ่ง รถไฟจอดที่สถานีแห่งความเงียบงัน เมื่อประตูเปิดออก ทาวินก็รู้สึกได้ถึงความเงียบที่กดดัน มันเป็นความเงียบที่ทำให้หัวใจเขาหนักอึ้ง เขามองเห็นตัวเองในอดีต ยืนอยู่กลางบ้านที่ว่างเปล่าหลังน้ำฟ้าจากไป เขาเห็นตัวเองจมดิ่งลงไปในความมืดมิด ความรู้สึกโดดเดี่ยวที่กัดกินหัวใจ เขาเห็นตัวเองร้องไห้โดยไม่มีเสียง นั่งจ้องมองรูปของน้ำฟ้าอย่างเลื่อนลอย มาสเตอร์เดินเข้ามาหาเขา นี่คือความเงียบงันที่คุณสร้างขึ้นในใจคุณเองครับ มาสเตอร์กล่าว คุณขังตัวเองเอาไว้ในนั้นนานเกินไปแล้ว ย้อนไปเมื่อ 5 ปีก่อนครับ ทวินเคยมีชีวิตที่สดใส มีครอบครัวที่อบอุ่น ภรรยาของเขาชื่อนลิน เป็นคนใจดี ร่าเริง และมีลูกสาวตัวน้อยน่ารักราวกับนางฟ้าตัวเล็กๆ ชื่อน้ำฟ้า น้ำฟ้าเป็นแก้วตาดวงใจของทาวิน เธอฉลาด ช่างพูด ช่างซักถาม ดวงตากลมโตมักจะเปล่งประกายความอยากรู้อยากเห็นอยู่เสมอ โลกของทาวินมันหมุนรอบน้ำฟ้า และดูเหมือนจะไม่มีอะไรมาทำให้ชีวิตเขาขาดความสุขไปได้เลย ทาวินก้มหน้าลง น้ำตาไหลริน เขาไม่เคยรู้เลยว่า ความเจ็บปวดที่เขากดทับเอาไว้ มันหนักหนาสาหัสเพียงใด ป้าจำเนียนเองก็ได้เผชิญหน้ากับสถานีแห่งความเสียใจของเธอ มันเป็นห้องโรงพยาบาลที่ลูกชายของเธอนอนป่วยอยู่ เธอได้ยินเสียงลูกชายเรียกหาแม่ และเธอได้เห็นตัวเองเดินหันหลังออกมาจากห้องนั้น เพราะกลัวที่จะเห็นความจริง ป้าจำเนียนร้องไห้สะอึกสะอื้น เธออยากจะย้อนเวลากลับไป กอดลูกชายเอาไว้ และบอกว่าเธอรักเขามากแค่ไหน แต่เธอทำไม่ได้ กาย เด็กหนุ่มผู้โกรธแค้น ได้พบกับสถานีแห่งความว่างเปล่าของเขา มันเป็นทุ่นกว้างเวิ้งว้างที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีต้นไม้ ไม่มีผู้คน มีเพียงความว่างเปล่าที่สะท้อนความรู้สึกไร้ค่าในใจเขา เขาได้ยินเสียงพ่อแม่ทะเลาะกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงที่บอกว่าเขาเป็นตัวปัญหา เขาได้เห็นตัวเองที่พยายามจะวิ่งหนี แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน ก็ยังคงพบกับความว่างเปล่า และแพรวได้เผชิญหน้ากับสถานีแห่งความเจ็บปวดจากการถูกหักหลังของเธอ มันเป็นภาพเหตุการณ์ในอดีตที่คนรักของเธอจากไป เธอเห็นตัวเองพยายามยื้อยุด แต่สุดท้ายก็ถูกทอดทิ้ง แพรวกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เธอถามว่าทำไม ทำไมถึงทิ้งเธอไป รถไฟจะจอดให้ผู้โดยสารได้เผชิญหน้ากับความเจ็บปวดของตัวเอง แต่มาสเตอร์ก็บอกเสมอว่า การเผชิญหน้าไม่ใช่การจมดิ่ง แต่มันคือการทำความเข้าใจ หลายวันผ่านไป หรืออาจจะเป็นหลายสัปดาห์ หรือหลายเดือน ทาวินไม่รู้จริงๆ มีอยู่คืนหนึ่ง ทาวินนั่งอยู่คนเดียวในตู้เสบียงของรถไฟ ที่นี่มีอาหารและเครื่องดื่มบริการตลอดเวลา และมันก็มีรสชาติที่แปลกประหลาด แต่ก็อร่อยอย่างน่าประหลาดใจเช่นกัน มาสเตอร์เดินเข้ามานั่งกับเขา คุณทาวินครับ มาสเตอร์เอ่ย คุณอยากจะเจอจุดหมายของคุณแล้วหรือยังครับ ทาวินมองหน้ามาสเตอร์ เขาไม่เข้าใจว่ามาสเตอร์หมายถึงอะไร รถไฟขบวนนี้ไม่ได้วิ่งไปที่ไหนเลยครับ มาสเตอร์กล่าว มันวิ่งอยู่ภายในใจของคุณเองและของผู้โดยสารทุกคน คุณได้เห็นความเจ็บปวดของคนอื่น และได้เผชิญหน้ากับความเจ็บปวดของตัวเอง คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวผ่านมันไป จนกระทั่งวันนั้น วันที่ชีวิตของทาวินต้องพลิกผันอย่างไม่คาดฝัน ผมไม่รู้ครับ ทาวินตอบตามตรง ผมไม่รู้ว่าผมจะก้าวผ่านความรู้สึกผิดที่เสียน้ำฟ้าไปได้อย่างไร มาสเตอร์ยิ้มบางๆ ความรักที่คุณมีต่อน้ำฟ้า มันไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ มันยังอยู่ในใจคุณเสมอ ความรู้สึกผิดมันเป็นเพียงกำแพงที่ขวางกั้นไม่ให้คุณได้สัมผัสกับความรักนั้นอีกครั้ง ทันใดนั้นเอง รถไฟก็จอดลงอีกครั้ง คราวนี้มันจอดที่สถานีแห่งความทรงจำอันบริสุทธิ์ ทาวินก้าวลงจากรถไฟ ทิวทัศน์รอบตัวเขาเป็นสวนดอกไม้ที่สวยงามที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็น แสงอาทิตย์สาดส่องลงมาอย่างอบอุ่น ดอกไม้หลากสีบานสะพรั่ง ส่งกลิ่นหอมฟุ้ง และที่สำคัญ เขามองเห็นน้ำฟ้า น้ำฟ้ากำลังวิ่งเล่นอยู่กลางสวนดอกไม้ หัวเราะคิกคักอย่างมีความสุข เธอหันมามองเขา ยิ้มกว้างและโบกมือเรียกเขา พ่อจ๋า มาเล่นด้วยกันสิ เสียงใสๆของน้ำฟ้าดังขึ้นมาในโสตประสาทของทาวิน มันเป็นเสียงที่เขาโหยหามาตลอดหลายปี ทาวินเดินเข้าไปหาน้ำฟ้า เขาอยากจะกอดเธอเอาไว้ให้แน่นที่สุด อยากจะบอกว่าเขาคิดถึงเธอมากแค่ไหน แต่เมื่อเขาก้าวเข้าไปไกล น้ำฟ้าก็ไม่ได้เป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆอีกต่อไป เธอกลับกลายเป็นแสงสว่างเรืองรองที่ห่อหุ้มรอบตัวเขา แสงนั้นอบอุ่นและอ่อนโยน มันไม่ได้เจ็บปวด แต่กลับเติมเต็มความรู้สึกที่ขาดหายไป ในแสงสว่างนั้น ทาวินได้ยินเสียงน้ำฟ้ากระซิบว่า พ่อจ๋า หนูไม่ได้ไปไหนหรอก หนูยังอยู่ในใจพ่อเสมอ พ่อไม่ต้องโทษตัวเองนะ พ่อเป็นพ่อที่ดีที่สุดของหนูเสมอ น้ำตาของทาวินไหลออกมาอย่างไม่อายใคร แต่คราวนี้มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บปวด มันเป็นน้ำตาแห่งความเข้าใจ ความรัก และการให้อภัยตัวเอง น้ำฟ้าป่วยครับ เป็นโรคร้ายที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ทาวินกับนลินทำทุกวิถีทาง ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แต่สุดท้ายปาฏิหาริย์นั้นก็ไม่เคยมาถึง น้ำฟ้าจากไปอย่างสงบในอ้อมกอดของพ่อและแม่ ในวันที่ท้องฟ้าหม่นหมองที่สุด เขาเข้าใจแล้ว การจากไปของน้ำฟ้าไม่ใช่ความผิดของเขา มันคือโชคชะตาที่ยากจะหลีกเลี่ยง และความรักที่เขามีให้ลูกสาว มันไม่มีวันจางหายไปไหน มันจะยังคงอยู่กับเขาเสมอ เมื่อแสงสว่างค่อยๆจางหายไป ธาวินก็พบว่าตัวเองกลับมาอยู่บนรถไฟอีกครั้ง มาสเตอร์ยังคงนั่งอยู่ตรงหน้าเขา คุณพบมันแล้วสินะครับ มาสเตอร์กล่าวด้วยรอยยิ้ม ทาวินพยักหน้า เขารู้สึกเบาโล่งอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เหมือนกับว่าภูเขาที่ทับถมอยู่ในใจได้ถูกยกออกไปจนหมดสิ้น ป้าจำเนียนเองก็ดูสงบขึ้นมาก เธอเล่าว่าเธอได้เห็นภาพลูกชายของเธออีกครั้ง แต่คราวนี้ลูกชายของเธอยิ้มให้ และบอกว่า แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ ผมมีความสุขดีแล้ว ป้าจำเนียนรู้สึกเหมือนได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ที่เธอยึดติดมานาน กาย เด็กหนุ่มที่เคยโกรธแค้นก็ดูเปลี่ยนไป เขายังคงเป็นเด็กเงียบๆ แต่แววตาของเขาไม่ได้เต็มไปด้วยความว่างเปล่าอีกแล้ว แต่กลับมีประกายแห่งความหวัง เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงกระซิบจากใจตัวเองว่า นายไม่ใช่คนที่ไร้ค่า นายมีคุณค่าในตัวเองเสมอ กายเริ่มวาดรูปบนกระดาษอย่างตั้งใจ เขาวาดภาพทุ่งกว้างที่ไม่ได้ว่างเปล่าอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยสีสันและชีวิตชีวา และแพรวเองก็ดูเข้มแข็งขึ้น เธอเล่าว่า เธอได้เผชิญหน้ากับภาพการถูกทอดทิ้งอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไม่ได้เจ็บปวดเหมือนเดิม เธอได้ยินเสียงกระซิบที่บอกว่า ความรักที่แท้จริงไม่ได้หายไปไหน แต่มันต้องเริ่มต้นจากความรักที่ตัวคุณเองมีให้ตัวเอง แพรวเริ่มมองเห็นว่าคุณค่าของเธอไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับตัวเธอเอง รถไฟยังคงวิ่งต่อไป แต่คราวนี้ทาวินรู้สึกได้ว่ามันกำลังวิ่งเข้าใกล้จุดหมายที่แท้จริง มาสเตอร์เดินเข้ามาหาเขาอีกครั้ง ถึงเวลาที่คุณจะต้องลงจากรถไฟแล้วครับ มาสเตอร์กล่าว ความตายของน้ำฟ้ามันเหมือนกับพายุที่โหมกระหน่ำพัดพาทุกอย่างในชีวิตทาวินไปจนหมดสิ้น นลินเองก็เสียใจมากครับ เธอไม่พูดไม่จา ซึมเศร้าไปหลายเดือน ทาวินเองก็จมดิ่งลงไปในห้วงแห่งความทุกข์ ความเจ็บปวด ความรู้สึกผิดมันกัดกินหัวใจเขาอยู่ทุกคืนวัน เขามักจะโทษตัวเองเสมอว่า เขาดูแลน้ำฟ้าได้ไม่ดีพอ เขาอาจจะทำงานหนักเกินไป จนไม่มีเวลาให้ลูก เขาอาจจะมองข้ามสัญญาณเตือนบางอย่างไป ความรู้สึกผิดนี้มันหนักอึ้งเกินกว่าที่คนคนหนึ่งจะรับไหว ทาวินมองหน้ามาสเตอร์ด้วยความรู้สึกที่ไม่อยากจากไป
เขารู้สึกผูกพันกับรถไฟขบวนนี้ และผู้คนที่อยู่บนรถไฟ แต่ผมยังไม่รู้เลยว่า จุดหมายของผมอยู่ที่ไหน ทาวินกล่าว มาสเตอร์ยิ้มอย่างอ่อนโยน จุดหมายของคุณไม่ได้อยู่ข้างนอกหรอกครับ มันอยู่ข้างในตัวคุณเองต่างหาก คุณได้ค้นพบมันแล้ว และคุณพร้อมที่จะกลับไปใช้ชีวิตในโลกของคุณ ด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป ประตูรถไฟเปิดออกอีกครั้ง คราวนี้ทาวินพบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าบ้านของเขาเอง บ้านที่เคยดูมืดมิดและน่าเศร้า คราวนี้กลับดูอบอุ่นและเป็นที่พักพิง แสงตะวันยามเช้าสาดส่องลงมาอย่างอ่อนโยน ทาวินหันกลับไปมองรถไฟ มาสเตอร์ และผู้โดยสารคนอื่นๆ ยืนโบกมือให้เขา รถไฟหัวจักรไอน้ำค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปอย่างช้าๆ เสียงแตรดังแผ่วๆ และสุดท้ายมันก็จางหายไปในสายหมอกยามเช้า ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง ทาวินยืนอยู่ตรงนั้นเพียงลำพัง เขายังคงได้ยินเสียงหัวเราะของน้ำฟ้า เสียงกระซิบของมาสเตอร์ และเรื่องราวของผู้โดยสารคนอื่นๆ มันไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่จินตนาการ แต่เป็นประสบการณ์จริงที่เปลี่ยนแปลงเขาไปตลอดกาล ทาวินกลับเข้าไปในบ้าน เขามองไปรอบๆ ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แต่หัวใจของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เขาไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยว ไม่ได้รู้สึกผิด และไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตไร้ความหมายอีกต่อไป เขาหยิบกรอบรูปน้ำฟ้าขึ้นมามอง เขาไม่ได้ร้องไห้ แต่กลับยิ้มให้รูปนั้น เขากระซิบเบาๆว่า พ่อรักลูกนะน้ำฟ้า และพ่อจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุดเพื่อลูก ทาวินเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิต เขาจัดบ้านใหม่ ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุม เขาเริ่มทำงานอย่างกระตือรือร้นมากขึ้น เขาเริ่มออกไปพบปะผู้คน ไปใช้ชีวิตข้างนอก เขาไม่ได้หนีจากอดีต แต่เขากลับอยู่กับมันอย่างเข้าใจ และมองไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง เขาเข้าใจแล้วครับ ว่ารถไฟเที่ยงคืนที่ไม่มีจุดหมาย ไม่ได้เป็นรถไฟที่วิ่งไปในสถานที่ที่ไม่มีอยู่จริง แต่มันคือการเดินทางภายในใจ
การเดินทางเพื่อค้นหาตัวเอง เพื่อเผชิญหน้ากับความกลัว ความเจ็บปวด และสุดท้ายก็เพื่อค้นพบความหมายของชีวิตที่แท้จริง สุดท้ายนลินก็จากเข้าไปครับ ไม่ใช่ด้วยความตาย แต่ด้วยการแยกทาง เธอบอกว่าเธอทนอยู่ที่เดิม เห็นภาพเดิมๆไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เธอต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่ที่ไม่มีเงาของน้ำฟ้า ทาวินเข้าใจครับ เขายอมรับการจากไปของภรรยาอย่างเงียบๆ เพราะเขารู้ดีว่า เขาก็ไม่เหลืออะไรให้เธอเกาะเกี่ยวได้อีกแล้ว บางที ในค่ำคืนที่เงียบสงัด คืนที่รู้สึกว่าตัวเองหลงทาง หรือไม่มีจุดหมาย ลองหลับตาลง แล้วลองฟังเสียงหัวใจตัวเองดูครับ บางทีคุณอาจจะได้ยินเสียงแตรของรถไฟเที่ยงคืนขบวนนั้นก็ได้ รถไฟที่พร้อมจะพาคุณไปสู่การเดินทางที่สำคัญที่สุดในชีวิต การเดินทางสู่จุดหมายที่อยู่ภายในใจของคุณเอง ขอบคุณครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับแบบนี้ และไม่อยากพลาดตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ที่คุณอาจไม่กล้าดูคนเดียว